One News ตรงไปตรงมา
วันนี้วันอังคารนะครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์นะครับซึ่งวันนี้กระทรวงและก็หน่วยงานต่างๆเตรียมที่จะเสนอที่ประชุมให้เห็นชอบแพ็กเกจของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนคือ ยังเหลืออีกสัปดาห์หน้าอีก1สัปดาห์
ค่ะ
ที่จะประชุมครม.แต่ว่าแพ็กเกจต่างๆที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนเนี่ยเขาเสนอวันนี้
ค่ะ
เพราะว่าหลายกระทรวงที่ออกแพ็กเกจมาเนี่ยจะให้เริ่มใช้ตั้งแต่วันศุกร์ที่จะถึงนี้เลย
โอ
25 ธันวาคม
้ ก็คือว่าไม่ต้องไปรอปีใหม่แหละให้ใช้กันได้เลยนะคะแล้วก็ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้อารมณ์ของนายกรัฐมนตรี
ใช่ ครับ ครับ
ต้องบอกอารมณ์ดีมากเลยนะคะแล้วก็ผู้สื่อข่าวเนี่ยเฮฮาสนุกสนานกันมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะจะเป็นอย่างไรนะคะไปติดตามบรรยากาศนะคะจากทำเนียบรัฐบาลกับคุณรุ่งศักดิ์เหลืองหิรัญภูสิทธิ์เชิญเลยค่ะ
แล้วฮะ ครับ
ครับคุณภาคภูมิคุณวิลาสินีครับวันนี้ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีค่อนข้างอารมณ์ดีนะครับได้มีการหยอกล้อเล่นกับสื่อมวลชนสร้างเสียงเฮฮาด้วยนะครับขณะที่การเดินทางในช่วงปีใหม่นายกรัฐมนตรีก็ย้ำขอให้ประชาชนนั้นเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับโดยย้ำกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าให้เพิ่มมาตรการอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลไทยนำความเป็นไทยสู่ใจประชาชนปี 2559 นะครับโดยนายกรัฐมนตรีได้มีการชมการแสดงกระตั้วแทงเสือที่กระทรวงวัฒนธรรมได้จัดมาแสดงโชว์นะครับซึ่งระหว่างการแสดงนายกรัฐมนตรีได้มีการหยิบดาบจากนักแสดงเข้ามาฟันต่อสู้ด้วยสีหน้าจริงจังนะครับพร้อมกับนำดาบมากวัดแกว่งใส่กับสื่อมวลชนที่ชมอยู่บริเวณด้านหน้านะครับเรียกเสียงฮือฮาและก็เสียงเฮของบรรดาผู้สื่อข่าวด้วยครับเราไปดูบรรยากาศในช่วงนั้นกันครับ ขณะเดียวกันนะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้ย้ำนะครับว่าเจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกในช่วงปีใหม่นะครับให้เพิ่มมาตรการอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้นเพราะไม่อยากเห็นประชาชนต้องเสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บในช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งต้องร่วมกันปลูกจิตสำนึกการขับขี่อย่างปลอดภัยด้วยครับ ขณะที่วาระการประชุมครม.วันนี้นะครับสำนักสถิติแห่งชาติจะเสนอการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับของขวัญปีใหม่ที่ต้องการจากรัฐบาลพ.ศ. 2558 และการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อการบริหารงานของรัฐบาลให้กับคณะรัฐมนตรีรับทราบด้วยครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขออนุมัติงบเพิ่มเพื่อดำเนินการโครงการชดเชยรายได้เกษตรกรชาวสวนยางนอกจากนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยก็เสนอของขวัญปีใหม่ภายใต้แนวคิดมหาดไทยบำบัดทุกข์สร้างสุขทั่วไทยจำนวน 17 โครงการนะครับโดยส่วนใหญ่จะเน้นการบริการและการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยครับ โดยในวันพรุ่งนี้นะครับต้องติดตามการแถลงผลงานในรอบ1ปีของรัฐบาลนะครับที่จะจัดขึ้นบริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาล ซึ่งจากเดิมนะครับมีการจัดว่าจะแถลงผลงานเป็นเวลา3วันนะครับก็เหลือเพียงการแถลงในวันพรุ่งนี้วันเดียวเท่านั้นต้องติดตามนะครับว่านายกจะนำผลงานใดมาแถลงในวันพรุ่งนี้บ้างครับคุณภาคภูมิคุณวิลาสินีครับ
ครับขอบคุณครับคุณรุ่งศักดิ์ครับรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลนะฮะเดี๋ยวท่านรอฟังความคืบหน้าจากมติที่ประชุมกันแล้วกันว่าจะมีของขวัญปีใหม่อะไรบ้างอย่างเช่นค่าผ่านทางอะไรต่างๆพวกนี้นะจะฟรีวันไหนอะไรยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
One News. ตรงไปตรงมา